ครับวันนี้ก็วันที่หก มีนาคมนะครับ วันมาฆบูชาก็จะเดินทางไปทำบุญที่วัดดอย พระธาตุดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวขับไปช้าๆรีวิวอุปกรณ์ ที่ติดตั้งอยู่ตรงคอนโซลหน้ารถนี่นะครับมีมีอะไรกันบ้าง ก็เริ่มแรกเลยก็มี ขาจับนะครับกล้อง GoPro เอาไว้ถ่ายระหว่างขับรถหรือด้านหน้าได้ ส่วนสวิตช์สองอันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟ สีขาวนะครับสปอตไลท์ขาวสปอตไลท์สีเหลือง อันนี้ก็เป็น ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วปุ่มอันนี้เป็นปุ่มถ่ายรูปนะครับ กล้องหน้ารถกล้องหลังรถนะครับ คือจอตัวนี้ครับ นี่ครับจอ แสดง รูปภาพได้ด้วย อันนี้เป็นตัววัด ลมยางนะครับ ระบบบลูทูธ ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง อันนี้ก็เป็น จี พี เอส นะครับ นี่ก็ที่จับโทรศัพท์นะครับ กันสั่นนะครับ แต่สั่นสั่นแรงมากเลยครับ ปุ่มนี้เยอะมากเลยครับ มีทั้งปุ่ม ไฟสูงไฟต่ำ ไฟ ฉุกเฉินนะครับ อันนี้ชิวนี่สามารถกดปุ่มตรงนี้แล้วก็ ขึ้นลงได้ ปุ่ม รับโทรศัพท์ วางสาย ออกทริป เข็มไมล์ตั้ง ทีมของหน้าจอนะครับ ทีมว่าจะเอาหน้าจอแบบไหนตั้งได้สี่ทีมนะครับ แล้วก็อันนี้เปิดปิด off run นะครับ อันนี้ระบบ eco นะครับ แล้วก็สปอร์ตอยู่ในปุ่มตัวนี้ ตอนนี้ผมใช้โหมด eco ครับเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว เปิดฝาน้ำมันระบบไฟฟ้านะครับ ครับเราขับไปด้วยรีวิวไปด้วยครับเบาๆแปดสิบกิโลเมตรต่อ หนึ่งชั่วโมง ขับไปดู บรรยากาศหมอกควันนะครับ ที่ จะมาแทบทุกปีเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปวัด ไปทำบุญ